ตอนเวลาที่เราเจ็บป่วย เราก็ต้องเข้าโรงพยาบาล บางครั้งป่วยหนักก็ต้องนอนโรงพยาบาล เราควรจะยึดถือข้อปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าตรัสอย่างไรคะพ่อ จึงจะถูกตรงที่สุด
ผู้พูดเคยป่วยและไปนอนโรงพยาบาล เก้าวันเก้าคืนนะ และก็พิจารณารูปนามตลอด ก่อนป่วย และขณะป่วย นั่งรถไปก็พิจารณารูปนามตลอด เพราะเราไม่อาจจะมาหัดว่ายน้ำเอาตอนใกล้จะจมได้ จำไว้นะครับเพื่อนชาวพุทธ เรากำลังจะจมน้ำเนี่ยสมมุติว่าเรากำลังจะตายหรือป่วยใกล้ตาย เรามา อบรมเจริญสติปัฏฐานมันช้าไปแล้ว อย่ามาหัดว่ายน้ำเอาอีตอนใกล้จะจม ขอแนะนำเพื่อนชาวพุทธ ให้อ่าน ปฐมคิลานสูตร และทุติยคิลานสูตร สังยุตตนิกายสลายตนวรรคตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่ยี่สิบแปด หน้าแปดสิบหก อันนี้ปฐมคิลานสูตร ปฐม คิลานสูตร ภิกษุป่วยรูปหนึ่ง ฟังพระพุทธเจ้าตรัสสอนในพระสูตรนี้พิจารณารูปนามทั้งหกทวาร ควบคู่ไปด้วยบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เสด็จเยี่ยมภิกษุไข้อีกรูปหนึ่ง ในทุติย คิลานสูตรพระไตรปิฎกภาษาไทยเล่มที่ยี่สิบแปดหน้าแปดสิบเก้า ภิกษุรูปนี้ ฟังคำตรัสสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏ ทั้งหกทวารควบคู่ไปด้วยบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้น เวลาที่ใกล้ตายชีวิตเราเหมือนกับแขวนอยู่บนเส้นด้าย ผู้พูดเคยโดดร่ม รู้ดีว่าชีวิตแขวนอยู่บน เส้นด้ายนั้น <laughs> มันน่าจะพึงกลัวเพียงใดกระโดดลงมาเคว้งคว้างกลางอากาศหัวใจจะขาดเสียแล้วน้องพี่ โดดลมให้ตรงดีสิถ้าโดดไม่ดีขาหักแน่เอ้ย นี่ลือฟื้นความหลังเนี่ยเคยเป็นทหารพลร่มมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษา พระสูตรสองพระสูตรเนี่ยให้เข้าใจ ศึกษาอย่างแตกฉาน แล้วก็พิจารณาแล้วแล้วเล่าเล่า เรียนครั้งเดียวไม่ไม่พอ ฟังมากอ่านมากจำได้คล่องปากเจนใจเพื่อพิสูจน์ใส ด้วยการขบเจาะ เรียกว่าลักเรียนเรียนครั้งเดียวไม่พอเรียนเป็นยี่สิบสามสิบครั้งเรียกว่าลักเรียนสุตทโลสุตสันนิจโยทตาวะตสาปริจิตามานัสสานุเบกิตา ทิฏฐิยาสุปฏิวิทาเนี่ยเพราะนั้นดุจจับด้ามมีด แล้วแล้วเราเล่าเป็นจิรการภาวนานิรันตระภาวนาจนกว่าจะเห็นด้ามมีดสึกนี่คือคำตรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า เนี่ยเพราะฉะนั้น เราจะต้องศึกษาถ้าเราป่วยเราป่วยนะเราเอาพระสูตรนี้พระสูตรเดียว นะเพราะว่าผู้ปฏิบัติตามนี่ บรรลุพระโสดาบันก็มีบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ก็มีเพราะฉะนั้นพระสูตรนี้ปฏิบัติตามแล้วไม่ผิดพลาดแน่นอน พิจารณารูปนามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่าใช่ไหมอย่างเช่นเรานั่งรถไป เราเห็น สัตว์นกลงจิกกินเศษอาหารตามฟุตบาทหรือสุนัขจรจัดวิ่งไปมาเราก็พิจารณาสีเห็นรู้ทางใจว่าเป็นนกหรือหรือเป็นสุนัข เรียกง่ายๆว่าหมาก็แล้วกันหมาหมาหมา โมหะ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 หมา พิจารณาโมหะขณะสติปัฏฐานไม่เกิดเป็นโมหะทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาสีเห็นรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับแบ่งบุญให้เพราะเราเจริญสติปัฏฐานมาตั้งแต่เช้า จนถึงขณะป่วยนั่งรถไปก็เห็น สรรพสิ่งของต่างๆสัตว์มากมายพิจารณาแบ่งบุญให้แผ่เมตตาแล้วก็สำทับเปรี้ยงลงไปทั้งเมตตาและแบ่งบุญนี้ก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับไปถึงโรงพยาบาลอ่าโรคเขาให้พนักงานเอาเก้าอี้มาเราก็นั่งนั่งไปนะบางครั้งที่ผ่าตัดก็ต้องนอนเราก็พิจารณารูปนามไปตลอด แข็งรู้แข็งที่กายกระทบ กายกายเราเนี่ยกระทบเก้าอี้ก็มีอาการกายยถายถาวาปนัสสกายโยปณิหิโตโหติตถาตถานังปชานาติอันหนึ่งเมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วอย่างใดก็ย่อมรู้ชัดอาการกายนั้นอย่างนั้นดังนี้ รู้ชัดปชานาติหมายถึงรู้รูปนามไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเพราะฉะนั้นเรานั่งเก้าอี้เราก็พิจารณารูปนามไปตลอดเห็นนางพยาบาลแผ่เมตตาปรารถนาดีและแบ่งบุญให้ สำทับลงไปทั้งเมตตาปรารถนาดีไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเขาจะเจาะเลือดหรือผ่าตัดพิจารณาหมดเพราะเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไรเราก็ขอให้ตายไปพร้อมกับรูปนามที่เกิดดับนะถ้าเราตายไปพร้อมรูปนามที่เกิดดับ เราไม่มีวันจะตกนรกแน่นอนถึงเราจะทำบาปไว้มากแต่บาปที่เราทำ ไม่ถึงขั้นอนันตริยกรรมห้า อนันตริยกรรมห้าซึ่งบาปหนัก ถ้าไม่ถึงอนันตริยกรรมห้า ก็กลายเป็นอโหสิไปอะแต่ว่าไม่ใช่ว่า หมดเวรนะ ก็ต้องไปว่ากันทีหลังแต่ว่าเราจะต้องตายไปปุ๊บพร้อมกับสติปัฏฐานเนี่ย ขึ้นสวรรค์ทันทีและเป็นติเหตุกะบุคคล ดุจโคปากคอกเมื่อเจ้าของเปิดเปิดคอกก็ถูก โคตัวอื่นดัน ได้ออกจากคอกก่อน ประดุจจะหนึ่งประทับตราด้วยตราอันใดรอยที่ประทับก็เฉกเช่นเดียวกับตราที่ประทับอันนั้น เวลาตายวิถีจิตสุดท้ายเรามีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามก็มีอโลภะอโทสะอโมหะ จุติจิตและเกิดแล้วดับคือตายจำไว้ให้ดีนะจุติจิตเกิดแล้วดับคือตายต่อด้วยปฏิสนธิจิตทันที ไม่มีภวังค์ขั้น และปฏิสนธิจิตก็ต้องมีอโลภะอโทอสะอโมหะนี่เรียกว่าติเหตุกะบุคคลนะเกิดแล้วดับไป ก็เป็นติเหตุกะบุคคลมีโอกาสบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะได้ง่ายบนสวรรค์นั้น